กับผมนายไชยวัฒน์ ปัญญาทา leader หัวหน้ากลุ่ม ที่หนึ่ง ซึ่งเมื่อเช้านี้ได้เปิดห้องเรียนแต่เรามาไม่ครบ ขาดไปสองท่าน เหลือเข้าห้องเรียนอยู่สองท่าน สำหรับท่านที่ไม่ได้เข้าเรียนนะครับก็มาเก็บตก ก็จะเริ่มต้นด้วยวลีของท่านประธาน แล้วก็ตามด้วย การไหว้ครู และลำดับที่สามตามด้วย ศัพท์พลังบุญสิบเอ็ดข้อนะครับเราก็ไล่ตามนั้นไปก่อนตามนั้นไปก่อน และอธิบายตามความเข้าใจของเรา ผิดถูกไม่มีใครว่าครับเราเป็นนักเรียน เราไม่ใช่เป็นครูอาจารย์นะครับวันนี้ผมจะมาทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ พลังบุญหนุนนำให้ทำดีพลังธรรมหนุนวิถีให้ดีได้พลังใจหนุนสู่ประตูชัยพลังไทยหนุนสู้สู่สากล รวมพลังรวมน้ำใจรวมมวลมิตรรวมชีวิตธรรมดาฝ่าลมฝน รวมตัวกันฟันฝ่าพล่าความจนรวมมวลชนสร้างทุนทรัพย์นับอนันต์ กราบเรียนท่านประธานณัฐนรินทร์ดำรงพลภักดีประธานชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ ประธานที่ปรึกษามูลนิธิพลังบุญ ท่านเลขาทิติรัตน์สัมภวงศ์เลขานุการชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์เลขามูลนิธิพลังบุญ ท่านผอ.วิจิตราโอบอ้อมผอ.โรงเรียนผู้นำพลังบุญภาคประเทศไทยรองประธานมูลนิธิ พลังบุญ ท่านนายแม่ภัทรยาดำรงพลภักดี รองประธานมูลนิธิ พลังบุญผอ.พินันนภาเดชทุ่งสงผอ.โรงเรียนผู้นำพลังบุญจังหวัดชุมพรผอ.สวนิตโตนวุฒิผอ.โรงเรียนผู้นำพลังบุญจังหวัดนครสวรรค์ผอ.เดชากฤษคล้ายผอ.บ้านบุญตรการผอ.เรืองสิริพิริยะไพศาลศิลป์ผอ.โรงเรียนผู้นำพลังบุญจังหวัดขอนแก่น คณะคุณครูคุณครูโสภากลิ่นคล้าย คุณครูคลิตสี่สายคุณครูนวลนง นาวงศ์ คุณครูนภาพรน้อยหาคุณครู อุมาพรสารารักษ์คุณครูสุมาลีนายโทผอ.สุภาพรจันสะอาด คุณครูสุภรัตน์คงบุญ คุณครูผอ.เลื่อนแก้วดีท่านแอดมินหัวหน้ากลุ่มทุกทุกกลุ่ม เอ็ม ซี ประจำห้อง กับผมนายไชยวัฒน์ ปัญญาทารหัสเอกสิทธิ์ห้าศูนย์สี่ผู้แนะนำเข้าสู่ ชมรมพลังบุญจารย์สุธิตาคุณิกากร อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ เมื่อเช้านี้นะครับห้องเรียนได้เปิดแล้วก็ให้นักเรียนทุกคนนะครับ และมาพูดคำศัพท์ สิบเอ็ด ข้อของชมรมพลังบุญนะครับว่าเป็นอย่างไร ผมเองผมก็ยังไม่ได้ครับ แต่ผมก็ต้องพูดเพราะเป็นหัวหน้าห้องคำศัพท์พลังบุญ หนึ่ง โครงการ สัจจะสงเคราะห์ห้ามใช้คำว่าชาปนกิจสงเคราะห์เด็ดขาด ห้ามใช้คำว่าประกันชีวิตเด็ดขาด ข้อสอง สมาชิกไม่ใช้คำว่าลูกค้า เพราะเราไม่ใช่เป็นธุรกิจเครือข่าย ข้อสาม สายบุญไม่ใช้คำว่าสายงาน เพราะมันจะไปทับกับธุรกิจเครือข่าย ข้อสี่ ผู้แนะนำคือผู้รับสมัครสมาชิกผู้นำเข้ามาในผังผู้นำ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ข้อที่หก เงินช่วยเหลือ เงินช่วยเหลือคือเงินที่จะได้รับภายหลังการรับสมัครสมาชิกผู้นำ ไม่ใช้คำว่ารายได้หรือคอมมิชชั่น เพราะไม่ใช่ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ข้อที่เจ็ด เงินทำบุญและเงินช่วยเหลือทายาท คือเงินที่ทายาทได้รับหลังเสียชีวิต ของสมาชิกสัจจะสงเคราะห์ ข้อที่แปด เงินขอบคุณ คือเงินที่ผู้นำจะได้รับหลังจากที่มีการเสียชีวิตของสมาชิกสัจจะสงเคราะห์ ทั้งนี้เงินขอบคุณผู้รับสมัคร และเงินขอบคุณสายบุญเจ็ดชั้น ข้อที่แปดบอกว่าเงินขอบคุณ คือเงินที่ผู้นำจะได้รับหลังจากที่มีการเสียชีวิตของสมาชิกสัจจะสงเคราะห์ มีทั้งเงินขอบคุณผู้รับสมัครและเงินขอบคุณสายบุญเจ็ดชั้น อันนี้ก็ต้องไปตีความอีกนะครับ ท่านไปตรวจดูว่านะหลังผู้เสียชีวิตแล้วก็จะได้รับเงินขอบคุณผู้สมัครและเงินขอบคุณสายบุญเจ็ดชั้นนะมีอะไรบ้างไปตรวจดูนะครับนะผมไม่สามารถอธิบายได้เพราะกำลังเรียนเหมือนกัน ข้อที่เก้าการเสียชีวิตครบเงื่อนไข คืออยู่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันเสียชีวิต เมื่อครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันเสียชีวิต อันนี้ได้ทายาทจะได้รับเงินทำบุญ หกหมื่นเก้าพัน บาท แต่รับเงินเบื้องต้นนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับ ข้อที่สิบ เสียชีวิตในเงื่อนไข คืออยู่ไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบวัน แต่ได้รับเงินทำบุญ และช่วยเหลือทายาทตามเงื่อนไขนั่นก็คืออุบัติเหตุ อุบัติเหตุก็หมายความว่าหลังสมัครแล้วนะครับ หลังสมัครแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะมีผลคุ้มครองนะถ้าเป็นอะไรไปไฟฟ้าช็อตงูกัด ทายาทก็จะได้รับ ห้าหมื่น บาท อันนี้เข้าใจ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดเสียชีวิตนอกเงื่อนไข คือสมาชิกที่เสียชีวิตไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันหมายความว่าสมัครไปได้เดือนหนึ่งเสียชีวิตนะ สามเดือนสี่เดือนคือไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่ครบเงื่อนไขก็จะได้รับเพียงพวงหรีด เงิน ขอบคุณนะครับผู้ที่ไปรับสมัครมานะครับ อันนี้ก็ให้ทุกท่านนะครับ ไปตรวจตราดูแล้วก็ไปค้นคว้า ของใครของเขาผมเองก็ไม่นิ่งนอนใจเหมือนกันครับผมผมกลัวจะพา สมาชิกในกลุ่มเนี่ย ไปแพ้เขาตอนนั้นต้องเร่งนะครับเร่งมือกันขอบคุณมากครับ